สวัสดีค่ะปังค่ะ
สวัสดีค่ะ อายค่ะ
วันนี้พวกเรา EV Girls นะคะ มาเดินงาน Motor Show สองพันยี่สิบสี่ แล้ว คือถ้าวันนี้ทุกคนเห็นนะ
อ่า
จริงๆ เรามาเดินหลายวันแล้วแหละ แต่ตัดต่อเราน่าจะเพิ่งตัดเสร็จนะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ เดี๋ยวยาวเดี๋ยวเราพาไปชมรถ ev ที่มีในงานนี้กันว่าคันไหนน่าสนใจ อย่างแบรนด์ Zeekr เขาก็เข้าไทยมาแล้วนะคะ เปิดตัวมา สอง รุ่น รุ่นแรกคือ
อืม
Zeekr X ค่าตัวอยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนบาท
แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะคะ ก็คือ Zeekr ศูนย์ศูนย์เก้า ค่าตัวอยู่ที่ สามล้านสามแสนบาทนี
ใช่ แล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งมาจัดแสดงด้วย
่
แต่ว่ายังไม่เปิดตัวก็คือ Zeekr ศูนย์ศูนย์เจ็ด ก็แวะมาดูกันได้ค่ะ XPeng เขาก็มีรถมาจัดแสดงเหมือนกัน อยู่ด้านหลังกับ Zeekr เลย
ใช่ อันนี้นะคะก็จะมีทั้งรุ่น จี ซิก จี ไนน์ แล้วก็ จี ซิก อ่ะ ราคาเขาบอกว่าอยู่ราวๆที่ หนึ่งล้านห้าแสนบาท จนถึง หนึ่งล้านแปดแสนบาทอ่า
ใช่ แล้วก็มีอีกรุ่นที่เอามาจัดแสดง อันนี้เป็นรุ่นกลางปีกก็คือนี่เลย พี เจ็ด ไอ เออ อันนี้คือสวยมาก รอลุ้นกันว่าจะเข้าไทยเมื่อไหร่ แต่ว่าที่เข้าก่อนก็คือ จี ซิก แน่นอน
อืม ไป ไปต่อกันครับ
ส่วนด้านหลังนะคะก็คือ จี ดับเบิลยู เอ็ม มีมาโชว์ทั้ง Ora Good Cat Ora Good Cat จี ที แล้วก็ Ora Grand Cat คันที่พวกเรารีวิวไปหลายรอบมาก แวะมาดูกันได้
ใช่ ก็คือถ้าใครอยากดูโอรากูแคนนะไปดูคลิปเราได้เลยเพียบ
ส่วนถัดมาข้างหลังนะคะก็คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู เขาก็มาจัดแสดงครบทุกรุ่นเลยเหมือนกัน อย่าง ไอ เอ็กซ์ สอง ที่เพิ่งเปิดตัวไปล่าสุดก็มีมาเหมือนกัน แล้วก็รุ่นอื่นๆอย่างเช่น
ใช่ ไอ ห้า ไอ เจ็ด ไอ เอ็กซ์ นี่
ไอ เอ็กซ์ สาม รุ่นอื่นๆ คือเอามาครบจัดเต็ม ส่วน Lexus ก็มี อาร์ ซี สี่ห้าศูนย์ มาจัดแสดงเหมือนกันนะคะ ก็แวะมาดูได้ ส่วน เอ็ม จี รอบนี้เขาก็มีมาจัดแสดงหลายรุ่นมาก อย่างรุ่นที่เปิดตัวล่าสุดก็คือ เอ็ม จี Max เซเว่น รถตู้ไฟฟ้า แต่ยังไม่บอกราคา แต่ให้จองแล้วนะ
เออ
แล้วก็มี Cyberster อันนั้นก็คือเป็นสปอร์ตเปิดประทุนไฟฟ้าเหมือนกันเปิดค่าตัวมา
อืม ใช่
สองล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
อือหือ
อันเนี้ยให้จองแล้วแต่คิวยาวมาก แล้วก็มี
ใช่
เอ็ม จี สี่ X Power มี เอ็ม จี สี่ ที่เป็นสีส้ม ก็สามารถแวะมาดูที่บูธกันได้ รุ่นอื่นๆก็มีอีกเพียบ
อย่างบูธ Audi นะคะ เขาก็มีมาจัดแสดง สอง รุ่นเลยก็คือตัว อาร์ เอส e-tron จี ที คันนี้นะคะจาก สิบ ล้านเหลือ เจ็ดล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะคะก็คือ คิว แปด Sportback e-tron อ่า รุ่นนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน
ใครอยากมาดูรถยนต์ไฟฟ้าแบบ luxury ขึ้นมาหืน่อยนะคะ
อ ม
ก็มาตรงนี้ได้เลย ทั้ง Maserati แล้วก็ Rolls-Royce เนี่ยเขาอยู่ติดกันเลย อย่าง Maserati ก็จะมีรุ่น Grecale Folgore มาโชว์ด้วยแบบคันใหญ่สีสวยมาก แล้วก็ตอนนั้นเราไปดูที่โชว์รูมเป็นสีน้ำตาล แต่อันเนี้ยสีเขาเปลี่ยนไปตามสภาพแสง ตอนนี้ก็จะเห็นเป็นม่วงๆ
ใช่ แล้วก็แววมาว่าเขาราคาประมาณ เจ็ด ล้านไป
ใช่ อันเนี้ยคือน่าสนใจสุดๆ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็คือ Rolls-Royce Spectre ที่เคยเปิดตัวไปอย่างอลังการนะคะ
ๆอืม
ใครอยากมาจับจองก็แวะมาดูกันได้
นี่ส่วนบูธนี้ฮอตสุดอะไรสุดเกียร์นะคะ ทุกคนเพิ่งเปิดตัวใหม่สดๆร้อนๆเลยก็คือ The Kia อี วี ไฟว์ ราคาพิเศษเปิดตัวในงานอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น
แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้ก็คือ Kia อี วี ไนน์ อันนี้ก็มาแสดงด้วยเหมือนกัน
อืม
คันใหญ่หรูหรา ใครอยากแบบมาสัมผัสคันจริงก็คือมาเล่นกันได้เลย เขามีหลายคันเลยแหละ
ใช่ เรียกว่าใหม่ทั้งคู่เลย
ใช่ ไปต่อ ส่วน Volvo ก็มีมาจัดแสดงครบทุกรุ่นของ ev ของเขาเลยเหมือนกัน อย่าง อี เอ็กซ์ สามสิบ รุ่นล่าสุดก็
อืม
มาลองนั่งกันจริงกันได้นะ จริงๆเขาไม่ได้เล็กขนาดนั้นสำหรับพวกเรา สำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างพวกเรานะคะ
แล้วก็ยังมีรุ่น ซี สี่สิบ แล้วก็ เอ็กซ์ ซี สี่สิบ มาจัดแสดงด้วย
ส่วน Suzuki ปีนี้เขามี prototype ของรถ ev มาแล้วนะคะ ก็คือข้างหลังนี่เลย
ใช่ น่ารักมาก
ใช่ ส่วน Porsche ก็เหมือนเดิมนะคะ มี Taycan มาจัดแสดงแวะมาดูกันได้
ส่วน Isuzu นะคะเขาก็มี D-Max ev มาโชว์ด้วยเป็นตัว concept car เนาะยังไม่ได้เป็นผลิตจริงอ่า
ใช่ รถยนต์ไฟฟ้าของ Hyundai รอบนี้ก็มีทั้ง Ioniq ห้า แล้วก็ Ioniq หก ที่เพิ่งเปิดตัวไปนะคะ
ใช่ราคาดีงามมากทุกคนอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
แถมเราไปลองขับมาแล้วด้วยไปดูรีวิวกันได้
อ่า
แล้วก็เขามี Ioniq ห้า ที่เป็นรุ่น N มาจัดแสดงด้วยนะ อันนั้นคือแบบตัวแรงอยากลองขับเลยอะ
อืม ใช่สวยมากทุกคน
ส่วนบูธ บี วาย ดี นะคะ ก็มีรถมาจัดแสดงแบบเยอะมาก
ใช่แล้วเขาก็เพิ่งเปิดตัวรุ่นใหม่นะคะคือ บี วาย ดี Atto ทรี รุ่น Extended Range นะคะของ ไมล์ สองพันยี่สิบสี่ ราคาเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท
ส่วนรุ่นที่ขายในไทยนะคะ ก็มาจัดแสดงทุกรุ่นทั้ง Atto ทรี บี วาย ดี Seal บี วาย ดี Dolphin แล้วก็รุ่นที่ยังไม่เข้าไทย
อือหือ
อันนี้ใบให้ Sea Lion เป็นพวงมาลัยขวาแล้วเออ
เอ
แล้วก็มี
อ
Seagull เป็นแบบรถเล็ก แล้วก็ซ่งแม็กก็มาแสดงเหมือนกัน มาดูกันได้คือมีเยอะมาก นอกจากนี้ก็ยังมีแบบว่า Denza รถตู้ไฟฟ้าอะไรอย่างงี้มาจัดแสดงคือแบรนด์อื่นๆที่อยู่ในเครือของ บี วาย ดี อ่ะมาแบบจัดเต็มมาก ส่วน Mercedes-Benz นะคะ มีมาจัดแสดงทั้งหมด สาม รุ่นก็คือ อี คิว อี ทั้งตัวซีดานแล้วก็ เอส ยู วี เลย
แล้วก็ด้านในนะคะจะมีตัว อี คิว เอส สี่ห้าศูนย์ Plus มาจัดแสดงด้วย
หรูหราสุดๆ ส่วนฉางอันนะคะ เขาเพิ่งเปิดตัวน้อง lumin หรือว่าน้องง่วงไปเลย มี สอง รุ่นย่อย รุ่นเริ่มต้นนะคะ
อืม
เป็นรุ่น L อยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็รุ่น แอล ดี ซี เนี่ยอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็รุ่น เอส ศูนย์ เจ็ด กับ แอล ศูนย์ เจ็ด ก็มีมาจัดแสดงด้วยเหมือนกัน
แล้วก็ในบูธฉางอันนะคะเขายังมีรุ่นมาจัดแสดงอีกแบบว่าเตรียมเจาะเข้าไทยอะไรอย่างงี้ก็คือตัว Avatr สิบเอ็ด แล้วก็ตัว ซี ดี เจ็ดศูนย์หนึ่ง ก็คือตัวที่ไอเคยรีวิวไปว่าเขาเป็นทั้งกระบะไฟฟ้าแล้วก็เป็น เอส ยู วี ด้วยเท่มากคันนี้
จริงๆที่จีนน้องชื่อ Nevo นะคะ แต่ว่าเข้าไทยเปลี่ยนชื่อ
อืม อ่าเดี๋ยวเราดูกันว่าเข้าไทยเมื่อไหร่
ส่วน Neta นะคะ รอบนี้เขาเปิดตัวราคาของ Neta วี ทู รุ่นเริ่มต้นรุ่น Light เนี่ยอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทส่วนรุ่น
อืม
Smart อยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท อ่าแล้วก็รุ่นอื่นๆที่เอามาจัดแสดงก็มี Neta X เนาะเป็นคันใหญ่ แล้วก็มี Neta
จี ที
อ่าอันนี้ก็จะเป็นรุ่นแบบสปอร์ตเก๋ๆ แล้วก็รุ่นที่ปังชอบที่สุดเลยก็คือ Neta Kid นั่นเอง
เออก็ลองมาดูที่บูธนี้กันได้นะคะสีสันน่ารักมาก
ใช่ ใครมีลูกๆก็พาลูกมาลองขับนะคะ Neta Kid ราคาหลักหมื่น
ส่วนบูธ Aion นะคะทุกคนเขาเพิ่งเปิดตัวรุ่นใหม่ล่าสุดเลยก็คือ Hyper เอช ที ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท
อ่าแล้วก็รุ่นอื่นๆที่เอามาจัดแสดงนะคะ ก็จะมีทั้ง Aion Y ทั้ง สอง รุ่นย่อยเลยทั้งตัว สี่เก้าศูนย์ แล้วก็ สี่หนึ่งศูนย์ อ่าแล้วก็มี
อืม
Hyper เอส เอส อาร์ มีรุ่นแบบที่เป็นรถซีดานอ่า Aion อี เอส อ่าสามารถมาดูกันได้นะคะ
เออ
และแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าอีกแบรนด์ที่เพิ่งเปิดตัวในไทยงานนี้งานแรกนะคะ ก็คือ VinFast อันนี้เขาเป็นสัญชาติเวียดนาม แล้วก็เขาบอกว่ารุ่นที่จะเข้าไทยรุ่นแรกเนี่ยก็คือ วี เอฟ อี สามสี่ซึ่งจะมาประมาณเดือนห้า
อืม แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะคะก็คือ วี เอฟ ไฟว์ นั่นเองก็รอดูกันว่าจะมีคนขับมากน้อยแค่ไหน
ใช่ แล้วก็จริงๆในงานเนี้ยเขาเอามาจัดแสดงหลายรุ่นมากเลยนะ แล้วก็มีตัวกระบะที่เพิ่งเปิดตัวใหม่อยู่บนเวทีด้วย
แล้วก็นี่เลยค่ะแบรนด์ Lotus เขาเพิ่งเปิดตัวรุ่นใหม่ไปก็คือ Emeya มีสองรุ่นย่อยด้วยกันคือรุ่น S แล้วก็รุ่น R
ใช่
รุ่น S นะคะราคาจะอยู่ที่ ห้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท
ส่วนรุ่น R อยู่ที่ หกล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งของเขาก็คือ Lotus Electra อันนี้คือมี S กับ R เหมือนกัน แล้วก็เราได้ลองขับแล้วชอบมาก
อืม
อยากให้ทุกคนมาดูคันจริงนะคะ อันนี้คือขับดีจริง คือพูดได้เต็มปากเลยว่าขับดีมาก
อืมแล้วก็นี่เลยค่ะบูธ Honda เขาก็มีรถ ev เหมือนกันชื่อว่า อี เอ็น วัน แต่เขาไม่ขายนะคะมีให้เช่าอย่างเดียวเริ่มต้น สอง หมื่นเก้าพัน บาทต่อเดือน
ไม่ต้องรับผิดชอบในส่วนของค่า maintenance ใดๆ เพราะว่าเราเช่าขับเนาะเขาก็จะดูแลในส่วนนั้นให้ ส่วน บี อาร์ จี Group เขาก็มี Volkswagen ไอ ดี Buzz มาแสดงด้วยนะคะ นี่คันจริงคือน่ารักมากสีสวยสุดๆ
ในบูธนี้ก็ยังมีป๊อกโคด้วยนะทุกคน เออ
และรถยนต์ไฟฟ้าไซส์มินิอีกแบรนด์ที่มาเปิดตัวใหม่ในไทยนะคะ ก็คือแบรนด์ Holly
เขาเพิ่งเปิดตัวรถรุ่นใหม่นะคะ ชื่อว่าโบมาราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
ใช่ อันนี้คือเป็นรถไซส์มินิขับง่าย อาจจะขับอยู่ในหมู่บ้านหรือว่าขับไปทำงานแบบใกล้ๆนะคะ แล้วจริงๆอ่ะเขามีรุ่นอื่นมาจัดแสดงด้วย อย่างรุ่นข้างๆเราก็เป็นรุ่นที่แบบว่าขับคนเดียวไม่มีคนนั่งข้างแบบรถของคน introvert นี่ชอบมาก
<laughs>
หรืออย่างมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าก็มีมาแสดงหลายรุ่นเลยนะ อย่างข้างหลังเราก็คือแบรนด์ซีโฮแล้วก็พวกยามาฮ่าอะไรอีกก็มีเนาะ มาแวะดูกันได้ทุกคนคือเยอะมาก
ก็ถือว่าปีนี้เป็นปีที่คึกคืนมากของ motorshow เนาะอ่าถ้าใครอยากมาดูรถไฟฟ้ารถน้ำมันหรืออะไรก็ตามเนี่ยก็มาดูที่งานนี้ได้เลย
ใช่ ใช่ บอกเลยว่า motorshow เดือดจริง รถ ev เยอะมากอะย้อนไปแค่ สอง ปีที่แล้วอะเรามาเดินยังไม่เยอะขนาดนี้
อืม
คือรวมทั้งหมดไม่ถึง ยี่สิบ รุ่นเลย แต่ตอนนี้คือเกิน เกินแบบเกินสุดๆ แต่ละแบรนด์ก็มีให้เลือกแบบ สี่ห้า รุ่นย่อยแล้วอะก็
ใช่ไม่ใช่ทั้งแบรนด์เก่าๆนะ แบรนด์ใหม่ๆที่เป็นรถ ev ก็เข้ามาใหม่เพียบ
ใช่ คือไม่ว่าจะแบบสัญชาติจีนหรือสัญชาติเวียดนามต่างๆเนาะ ญี่ปุ่นเองก็เริ่มทำ ev แล้วเหมือนกัน ก็รอดูตลาดกัน คือเชื่อว่าปีนี้มันแน่ น่าจะมีเปิดมาอีกหลายตัวเลย
ใช่ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ
อันนี้อาจจะยังไม่ได้ลง detail มาก ก็อยากพามาดูเฉยๆว่าเขามีรุ่นไหนบ้าง
อืม
ถ้าใครอยากดูคันไหนเป็นพิเศษก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
เออ ไปไหนอ่ะ
ไปไหนอะ
<chuckles>